เราสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิจิตท่องสัมมาอะระหังห้าสิบจบดีจริงค่ะ ใช่ค่ะ การภาวนาสัมมาอะระหังเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีเวลาว่างๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ อาจจะนั่งสมาธินะคะ หลับตา เอ่อ เท้าขวาทับเท้าซ้ายนะคะ แล้วก็มือขวาทับมือซ้ายนะคะ แล้วก็หลับตาทำสมาธิ แล้วก็ใช้บริกรรมว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังนะคะ แล้วก็ให้จิตนะคะ รวมอยู่บริเวณกลางท้องค่ะ โดยให้นึกเนี่ยเป็นดวงแก้วกลมใสนะคะ อย่าง อ่า เช่นประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ให้เห็นเป็นดวงแก้วกลมๆใสๆเนี่ยนะคะ อยู่บริเวณกลางท้องค่ะ ให้คิดว่าอันนี้นะคะ เป็นดวงบุญของเรานะคะ พอเวลาเราท่องสัมมาอรหังปุ๊บเนี่ย ให้กระแสบุญเนี่ยไปจรดนะคะ ที่ดวงแก้วใสบริเวณกลางท้องค่ะ ค่ะ โดยการทำสมาธินะคะ ถ้าเราสามารถทำสมาธิได้ทุกวันนะคะ กำลังจิตเราก็จะดีขึ้นนะคะ เราจะมีพลังจิตที่เข้มแข็งค่ะ เมื่อเรามีพลังจิตที่เข้มแข็งนะคะ ก็จะไปเข้าในกฎแรงดึงดูดค่ะ เวลาที่เราคิดอะไรนะคะ เราก็จะสมปรารถนาอย่างที่เราคิดนะคะ เนื่องจากว่ากำลังจิตของคนเราเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ ในความต้องการของเรา คือพอเวลาที่เราคิดอะไรเนี่ยค่ะ คลื่นความคิดเราเนี่ยจะออกไป แต่โดยธรรมชาติเนี่ยคลื่นความคิดของมนุษย์เนี่ยไม่มีความแรงที่เพียงพอนะคะ เนื่องจากว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ฝึกกำลังจิต เราก็จะคิดไปนู่นไปนี่เรื่อยๆค่ะ กำลังของความคิดก็เลยไม่มีกำลัง แต่ถ้าสมมุติเราฝึกบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง แล้วก็ทำสมาธิด้วยนะคะ เจี๊ยบแนะนำว่าอย่างน้อยสักวันละครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วเราลองคิดดูค่ะในสิ่งที่เราต้องการเนี่ย สิ่งนั้นจะได้มาอย่างเร็วมากๆนะคะ เพราะว่ากำลังของเราเนี่ยถึง กำลังจิตของเราเนี่ยถึงนะคะ พลังจิตเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลังจิตตานุภาพนะคะ ซึ่งมีอำนาจในมิติละเอียดนะคะ ที่ทำให้สิ่งที่เราคิดนะคะ สิ่งที่เราวาดฝัน สิ่งที่เรารู้สึกเนี่ยค่ะ ดึงความสำเร็จนั้นมาได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เจี๊ยบก็ขอแนะนำว่าดีมากนะคะ และหากได้ประสบการณ์อะไรดีๆนะคะ ก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับการตั้งใจสวดมนต์ การทำสมาธิมากๆเลยนะคะ สาธุค่ะ